สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับผู้นำในโลกยุคปัจจุบัน นั่นก็คือแก่นของภาวะผู้นำเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากข้อเขียนชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าแก่นภาวะผู้นำยุคใหม่ 8 เส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาหัวใจสำคัญ 8 ข้อ ที่ผู้นำยุคนี้ต้องเข้าใจ ต้องปรับใช้ เพื่อจะนำการเปลี่ยนแปลงด้วยอย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ เพราะว่ายุคนี้อะไรๆมันก็ซับซ้อนไปหมด เปลี่ยนแปลงเร็วมากด้วย การเข้าใจแก่นพวกนี้เนี่ยเลยไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้ว แต่เป็นสิ่งจำเป็นเลยครับ เพื่อที่เราจะสามารถพลิกความท้าทายต่างๆ ให้กลายเป็นโอกาสได้จริง ๆ แล้วก็ขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อเขียนนี้เริ่มต้นได้น่าสนใจมากคือ การนำตนเองให้ได้ก่อน lead yourself first เหมือนเป็นรากฐานเลยนะคะเรื่องนี้ คือต้องมีวินัย ต้องชัดเจนในคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจอย่างมีจุดยืน มีหลักการ อย่างในข้อเขียนเขายกตัวอย่างไว้น่าสนใจนะ สมมุติหัวหน้าที่กำลังรู้สึกกดดัน หรือแบบว่าหัวเสียกับผลงานทีม แทนที่จะพุ่งไปตำหนิทีมอย่างเดียว เขาบอกว่าให้ลองกลับมาถามตัวเองก่อน เอ๊ะ เราสื่อสารชัดเจนพอหรือยังนะ หรือว่าเราได้ให้การสนับสนุนเขาเต็มที่หรือยัง อะไรแบบเนี้ยค่ะ การตั้งคำถามกับตัวเองก่อน มันช่วยแก้ที่ต้นเหตุได้ดีกว่า
ถูกต้องเลยครับ แล้วพอนำตัวเองได้แล้วจัดการข้างในตัวเองได้แล้วเนี่ย ข้อเขียนก็เชื่อมไปสู่ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในข้อที่ 2 เลย คือการฟังอย่างลึกซึ้ง Master Deep Listening อันนี้ไม่ใช่แค่แบบว่าได้ยินเสียงที่เขาพูดนะครับ แต่ต้องพยายามเข้าใจไปถึงความรู้สึก หรือสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ด้วยซ้ำ มีตัวอย่างในข้อเขียนที่เห็นภาพชัดเจนเลย คือผู้จัดการคนหนึ่งถามลูกน้องแค่ว่าทำไมงานช้า แบบผิวเผินมาก แต่พอไม่ได้ใช้เวลาฟังจริง ๆ จังๆ เนี่ย ก็เลยพลาดไป ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วลูกน้องก็มีปัญหาส่วนตัวกำลังดูแลคุณแม่ที่ป่วยหนักอยู่ ซึ่งมันกระทบงานโดยตรงเลย การฟังแบบเนี้ยนะครับ การฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยแหละ มันถึงจะสร้างความเข้าใจ แล้วก็นำไปสู่การช่วยเหลือที่ตรงจุดจริง ๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ พอเราฟังอย่างเข้าใจแล้วสิ่งที่ข้อเขียนเขาเน้นย้ำต่อมา มันก็สมเหตุสมผลมากๆเลยค่ะ คือข้อ 3 ต้องกล้าพูดอย่างจริงใจและอ่อนโยน speak with courage and compassion คือต้องกล้าพูด กล้าสื่อสารในเรื่องที่อาจจะยากๆ หรือว่าละเอียดอ่อน แต่ว่าต้องพูดด้วยเจตนาที่ดี พูดแบบสร้างสรรค์ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์เอาไว้ด้วย ไม่ใช่พูดแบบขวานผ่าซากไปเลย อย่างเช่น ถ้าเห็นว่าลูกน้องคนนี้น่าจะทำผลงานได้ดีกว่านี้อีกนะ แทนที่จะบอกตรงๆว่า คุณต้องทำให้ดีกว่านี้นะ อะไรแบบนี้ ข้อเขียนเขาแนะนำว่า ลองปรับเป็นผมเชื่อในศักยภาพของคุณนะ แล้วก็อยากจะช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้นได้ มีอะไรที่ผมพอจะช่วยสนับสนุนได้บ้างไหม โอ้โห มันเปลี่ยนเลยนะคะ จากเหมือนคำสั่งกลายเป็นการให้กำลังใจเป็นการสนับสนุนไปเลยทันที
ใช่ครับ แล้วการสนับสนุนเนี่ยมันก็นำไปสู่หัวข้อที่ 4 เลย ซึ่งข้อเขียนนี้ให้ความสำคัญมาก ๆ คือการพัฒนาทีม ไม่ใช่แค่ควบคุมกระบวนการทำงาน grow people not just process คือบทบาทผู้นำยุคใหม่เนี่ยต้องมองไปไกลกว่าแค่การจัดการให้งานมันเสร็จๆไปตาม process แต่ต้องลงทุนต้องใส่ใจในการพัฒนาศักยภาพของคนในทีมด้วย เพราะจริง ๆ แล้วพอคนเก่งขึ้น คนเติบโตขึ้น องค์กรโดยรวมมันก็จะดีขึ้นเติบโตตามไปด้วย ผู้นำก็เลยต้องสวมหมวกโค้ชด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ผู้จัดการ ลองนึกภาพหัวหน้าที่เก่งเรื่องเวลาบริหารมากๆเลย แต่ไม่เคยสอน ไม่เคยโค้ชทีมให้รู้จักจัดลำดับความสำคัญงานเองได้ สุดท้ายทีมก็ต้องพึ่งพาหัวหน้าตลอดไป แบบนี้มันก็ไม่โตถูกไหมครับ การที่เรายอมสละเวลามาโค้ชทีมในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะดูเหมือนช้าลงนิดหน่อย แต่ในระยะยาวแล้ว มันคือการสร้างความเข้มแข็งให้ทีม แล้วก็ทำให้ตัวผู้นำเองมีเวลาไปโฟกัสงานเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญกว่าได้มากขึ้นด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ มาถึงข้อที่ 5 ข้อนี้ส่วนตัวคิดว่าสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ในการขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้า นั่นคือการสื่อสารที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูล Inspire through communication ข้อเขียนนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า การสื่อสารที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การบอกข้อเท็จจริง หรือแจ้งข้อมูลให้ทราบเฉย ๆ แต่มันต้องสามารถจุดประกาย จุดไฟในใจคนฟังได้ ต้องสร้างพลังให้เขาอยากลุกขึ้นมาลงมือทำ ต้องมีทั้งเนื้อหาสาระ ความจริงใจ แล้วก็มีอารมณ์ร่วมที่เหมาะสมด้วยนะคะ ลองเปรียบเทียบกันดูง่าย ๆนะคะ ระหว่างการประกาศเป้าหมายว่า ไตรมาสนี้ยอดขายเราต้องโต 20%นะ กับการพูดว่าไตรมาสนี้คือโอกาสสำคัญที่เราจะพิสูจน์ตัวเอง สร้างความสำเร็จที่เราไม่เคยทำได้มาก่อน มาลุยไปด้วยกัน โอ้โห แบบหนังนี่ฟังแล้วมันรู้สึกมีพลังใจ มีแรงฮึดมากกว่าเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ พลังใจนี่สำคัญมาก แล้วมันก็เป็นเชื้อเพลิงสำคัญในข้อที่ 6 ต่อเลย คือการนำการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ปรับตัวตามสถานการณ์ lead change not just adapt ในยุคที่อะไรๆก็ไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่รอให้สถานการณ์มันบีบบังคับ แล้วเราค่อยปรับตัวตามอย่างเดียว แต่ผู้นำยุคใหม่ต้องเป็นคนกำหนดทิศทาง ต้องสร้างวิสัยทัศน์ ต้องมองเห็นโอกาส แล้วก็นำพาทีมก้าวข้ามความไม่แน่นอนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้อย่างมั่นใจ ข้อเขียนยกตัวอย่างเรื่องการเปลี่ยนไปเน้นขายออนไลน์ ถ้าผู้นำสื่อสารแค่ว่า เออ เราต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ายอดขายมันตก ทีมก็อาจจะรู้สึกแบบจำใจทำไม่ได้เต็มใจ แต่ถ้าเราสื่อสารว่า นี่คือโอกาสที่เราจะได้เข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะ ได้สร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ได้เรียนรู้ทักษะแห่งอนาคตไปด้วยกัน มันจะสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าเยอะเลยครับ
ค่ะ แล้วพอพูดถึงการนำการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ก็คือข้อ 7 ค่ะ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ Build a culture of trust ข้อเขียนนี้ย้ำเลยว่าความไว้วางใจเนี่ยมันไม่ได้สร้างขึ้นมาด้วยคำพูดสวยหรูนะคะ แต่มันเกิดจากการกระทำที่สม่ำเสมอ การกระทำที่โปร่งใส ผู้นำต้องกล้ารับผิดเมื่อทำพลาด ต้องไม่ซุกปัญหาไว้ใต้พรม แล้วก็ต้องทำตามที่พูดเสมอ รักษาคำพูด สิ่งที่ทำลายความไว้วางใจได้ง่ายมากๆเลยก็คือการพูดอย่างทำอย่าง เช่นผู้นำที่ปากบอกว่าเปิดรับฟังความคิดเห็นนะ แต่พอมีคนคิดต่างจริง ๆ กลับแสดงท่าทีไม่พอใจหรือเมินเฉยใส่เขาไปซะงั้น แบบนี้ความไว้วางใจที่เคยมี มันก็จะค่อยๆ หายไปหายไป โดยที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็มาบรรจบกันที่ข้อสุดท้าย ข้อที่ 8 คือการนำด้วยความเป็นมนุษย์ Lead with Humanity ซึ่งในข้อเขียนนี้เขาไม่ได้หมายความว่าต้องใจดีอ่อนโยนอย่างเดียวนะครับ แต่คือการยอมรับว่าผู้นำก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนี่แหละ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง การแสดงความเปราะบางอย่างเหมาะสมเนี่ยบางทีมันก็จำเป็น เช่น กล้ายอมรับว่า เรื่องนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เรามาช่วยกันหาทางออกดีกว่า หรือผมเองก็เคยตัดสินใจพลาดในเรื่องคล้ายๆ แบบนี้มาก่อนเหมือนกัน การแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์แบบนี้ มันไม่ได้ทำให้เราดูอ่อนแอนะครับ แต่มันกลับสร้างความเชื่อมโยงทำให้ทีมรู้สึกว่าผู้นำคนนี้เข้าถึงได้ง่ายนะ แล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมใจกันมากกว่าผู้นำที่ดู perfect เก่งไปซะทุกเรื่อง จนดูแตะต้องไม่ได้เลย จะเห็นว่าแก่นถึง 8 ข้อที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ ภาวะผู้นำที่แท้จริงเนี่ยมันเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงจากข้างในตัวผู้นำเองก่อนเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิค หรือวิธีการบริหารจัดการเท่านั้น แต่มันคือการเดินทางร่วมกันไปกับทีม ด้วยความเข้าใจ ความไว้วางใจ และก็มีเป้าหมายเดียวกัน
ชัดเจนมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ก็อยากจะฝากคำถามชวนคิด ทิ้งท้ายไว้ให้ท่านผู้นำที่กำลังฟังอยู่ ได้ลองนำกลับไปทบทวนดูนะคะคำถามก็คือ ถ้าเรามองทีมของเราในวันนี้ อะไรคือสิ่งแรกที่เราควรจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากข้างในตัวเราเอง เพื่อที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่า ให้กับทั้งทีมและองค์กรของเราต่อไปได้